ครับ กินข้าวค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ น้องเอสมาค่ะ มีตังมาค่ะ มีตัง นี่นะคะ คุณมีตังมาเลยค่ะ นี่ เราตักใส่ถาดนี้เลยนะคะ อร่อยอร่อย อันนี้เรามากินด้วยกันนะคะ thank you so much นะคะ I love you น่ากินมากยำหนังหมู ใครสนใจไปดูขั้นตอนการทำได้นะคะ เขาจะบอกว่า โอ้ย ใครๆก็ทำเป็น อุ้ยแต่ไปดูของเก๋เลยดิ นำเสนอเลย ไม่ค่อยอวดเท่าไหร่เลยเรา เอาสักนิดนึงนะ เอาสักนิดนึง ไม่ค่อยอวดเท่าไหร่เลยไปดูได้นะคะ ยอดปังปังอยู่นะคะ ยอดเกือบแสนแล้ว เกือบแสน ทำมาสามปี ยอดยอดสูงสุดเท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิด หก หกหมื่นเก้านะ จะเกือบเจ็ดเจ็ดหมื่นแล้ว จะเจ็ดหมื่นละ ไปชมได้แล้วค่ะ ไปชมได้ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวขอเช็ดเช็ดช้อนหน่อยนะ มากินกันนะคะ วันนี้เรามีข้าวเหนียว มีขนมจีน นี่นะคะ อันนี้ก็ยังยังอยู่นะคะ ยังอยู่ในในนี้นะคะ รอรอรอ รอคนที่มาที่หลังนะคะน่ากินไหมน่ากินไหม น่ากินตั้งตลอดแหละยายเก๋ นี่ อันนี้จะเป็นใบผักชีนะคะ ผักชี ผักชี จริงไม่ต้องใส่ผักชีก็ได้เนาะไม่เป็นไร เอามาแล้ว ใส่ไปนี่ตัดใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก อร่อย อร่อยแบบประมาณนี้นะคะ พิถีพิถัน ก็เอาพิถีพิถันอยู่ค่ะ ทำให้เพื่อนๆกินก็ต้องทำแบบสุดฝีมือนะคะ สุดฝีมือ มาค่ะ เรามากินด้วยกันนะคะ นี่ขอวางตกแต่งตกแต่งนิดนึงเพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อความสวยงาม ส่วนอันนี้เราก็จะเพิ่มอีกหนึ่งถุงนะคะ เป็นเอ่อถั่วลิสงคั่วนะคะ ถั่วลิสงคั่วสำเร็จรูปนะคะ ที่เขาเอามาขายนะคะ เราก็ซื้อแบบนี้มาทำนะคะ ง่าย ๆนะคะ ง่าย ๆ นี่นะคะโรยลงไปเลยค่ะโรยลงไปนะคะถ้าใครชอบเอ่ออะไรนะ มีอีกสองถุงนะคะ ใส่ได้นะคะ นี่มีอีกสองถุง ถ้าใครชอบผักเยอะๆนะคะ ก็จัดได้เลยนะคะ ผัก ผักก็มีเยอะนะคะ มีเยอะอยู่ ติดใจผักอันเนี้ย อร่อยอร่อย <laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> จัดเอามา นี่ยังอยู่ในนี้อีกนะ แช่ไว้ก่อน แช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเหี่ยว นี่นะคะ มาค่ะ มีข้าวเหนียวนะคะ มีข้าวเหนียว มีไก่ นี่ อันนั้นแอน <laughs> เขาเรียกอะไรเนี่ย ใครเห็นบ้าง <laughs> ข้าวเหนียว ขนมจีน แล้วก็ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง ไก่ย่างถูกเผา <laughs> ไม่ใช่ นี่นะคะ ขนมจีนนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ขนมจีนข้าวเหนียว เดี๋ยวเราเอาใส่อันนี้ไว้ก่อน อันไหนที่เอาออกได้ก็เอาออกก่อนนะ เต็มจานนะคะ เต็มจานนะคะ พระเจ้า พระเจ้าจอร์จ นี่นะคะ ข้าวเหนียวเราเอามาเป็นถุงๆแบบนี้เลยนะคะ ข้าวเหนียว มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ข้าวเหนียว ไก่ย่าง ราบหนังหมูนะคะ ยาบหนังหมูใส่ น้ำพริกเผานะคะ นี่ ข้าวเหนียวนะคะ จกแบบอยู่ในถุงนี่เลยนะคะ มันจะได้ไม่แข็ง <laughs> เราจะเอาออกมาทำไม เนี่ยนะ ประมาณนี้แหละ มาค่ะ มาค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มากิน ลาบ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เอ่อ ไก่ย่างนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่าง มาค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ล้างมือสักน้อยหนึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆนะคะ เอ่อ ขอบคุณนะคะ แม่ไก่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ไก่